ด้านข้าง
นี่เหรอ
ด้านข้างด้านข้างข้างนู้นดิ
ตรงนี้
ช่วงฝนตก
ที่บานเนี่ย เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน
หรือว่าช้า
ที่ปั๊มอยู่
ครับ
ไอ้น้ำเข้า
ไปใส่ตัวไหนมาบ้างอ่ะ
ไม่ใจอ่ะ
โอ้ยน้ำส้มเหมือนเนี่ย
โอ้ยรูใหญ่ๆกันแหละ
ก็ คนขายรูเมื่อกี้
มันมีคนเลย
โอ้ยอยากจะร้องไห้เรื่อง
ฝนมันตกกันนะใครจะออกมา
หนูสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดสิบ
แล้วมันไม่มันไม่เห็นอ่ะ ฮะ
ได้ฉีดก็มี
อ่า ตอนนี้แรงงาน มาแป๊บเดียวหมดแล้ว